แลกมาแล้ว
ตัวทอน โอ้ยยากแล้ว
โอ้ยทีมงาน
โอ้ยอย่าแลกแบงค์พันหลายมันสิซื้อเอ็มร้อย้แม่ค้าสิทอนยาก
โอ เงินเดือนออก
กูเด็ดหน่อยกว่ามึงวะ
นับเงินมาเกินกัน
ฮะกูเด็ดหน่อยกว่ามึงวะ
ใช่วะนี่แหละ
บาทได้จักบาทเนี่ย
พัน
ครับ
ใส่หัวรถมืออื่นกับเกี่ยงตับเลย
พัน
เฮ้ยมาแดง มาแดงเข้าไปยิงหนู
พัน 5,000
5,000
บอมเลยดิ
มันก็ได้อ่านคลิป จะบอกลงนึง
6,000
โอ้ยไอ้มัง
เงียบๆกูที
ว่าเจ้า30รถจะได้สิลงได้บ่
เรียงครับ
ค่าปลาหยาเขาเด้อ
หยังไปยิงหนูเมียเจ้ากระดานะ
สิลงได้บ่ โอ้ให้ผ่านอยู่แต่ว่ายัน้
โอ
อ๋อ
มันลงจาก
บอกอันนี้พอเป็นแต่ให้ถ่ายคลิปดอกเกม
ครบ ครบครบ
ไม่ไทยไม่ได้เลย
แต่ว่าพอมึงก็ไปเบิ่งแล้วว่าได้บ่
แล้วที่ได้เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่ฮะ ใส่เรียงกันร่อยแท้วะเนี่ย
ค่าปลาหยาเขาไปผู้
ได้จักบาท
ไกลหนึ่ง
ได้เงินแล้วก็
ฮะ
ที่หน้าที่หลังก็
เอาขอที่ง่ายก่อนครับ
เดือนนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
หัดซื้อยาสูบเนี่ย
ฮะ
นะ
เดือนนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
อันไหนมันยากหลาย
อะไร
ได้เท่าไหร่เนี่ย
หนา
แต่ไอ้เจ้าสาม
บ่ได้หรอก
ไรนั่นละ
รถว่างั้นโยก
เดี๋ยว
หลังเขายังให้สามรถนึงเนาะ
ถ้าแกให้ตา
วันนี้
เจ้าที่หารถพุ่น
สาวได้ปะ
แต่เขาจ่ายเงินมาแล้วล่ะ
เออร้านไหนเนาะ
เออ
เฮ้ยมื้อนี้มันมีเงินอยู่ว่ะ
เนี่ย
ร้านไหนวะ
มึงก็ปรึกษาเจ้าของร้านนะ
อย่าลืมนะไปอยู่สองคนนะ
เนี่ย
ปรึกษาเจ้าของร้านเอ้ย
อย่าลืมนะไปอยู่สองคนนะ
ปรึกษาเจ้าของร้านกัน
เจ้าของร้านว่างไหน
โง่มือนี้ยังกับบอกบาทนี่เหรอวะ
ฮะเจ้าของร้านว่างไหน
ไปต้องดอก
เออ
ไปต้องดอก
ของเจ้าของร้านไหม
เป็นไงครับร้าน
จักแล้ว
เปิดป่ะครับเจ้าของร้าน
เออ
เอา ดินมูน่ะเขาแล้วมึงบอมบอมอยู่เด็ด
เราเขาจะเหลือบ่เนี่ยดินเนี่ย
เหลือ
หมดบ่เนี่ย
เบิด
แท้บ่ เขาแล่นบึมบั่มบึมบั่มเต็มหมู่บ้านอยู่
เบิดมองสีลงอ่ะ
เบิด
เบิดมองสิลงบ่
เบิดเทียเลย
เบิดมองลงอ่ะ
บ่เบิดหมองลงหรอกเจ้าหนึ่ง25เที่ยวอยู่ หมองลงใกล้ๆของผู้ใหญ่นั่นยัง ถอนมาก่อน
ได้โคกพริกนะครับได้ไปลงไหม
นะโคกพริกโคกพริกอะไร
เลยอีกแล้ว
พริกในทาง
เอาชดเอา บ้านแท็กซี่ให้
ให้ครบกัน
จบรถนะครับแล้วจัง
เหลือ 19เที่ยวเด้อบ้านแท็กซี่
19
19เที่ยว
ตอนบ่ายก็ได้อยู่มัน5เที่ยว4เที่ยว
ยังได้อยู่ครับ
สำคัญขั้นหนึ่งเดี๋ยวที่หายไปอีกแล้ว
อันเพิ่นแลนทั้งทึ่งหรอครับเพิ่นไม่ได้แลนน้ำถนนทั้งทึ่งเพิ่นดอก
ดันนั้นแล้วไปดันซะอีก
นะ
ดันหลายบ่
ผู้ใหญ่บ้านก็ให้ไปดันเด้อ
ผู้ใหญ่บ้านให้พี่แซมไป
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าให้
ยัง
ไปดัน
ทีมงานบ่
แล้วก็ ร้านค้าหาเที่ยวที่กองไว้อะก็ให้ดัน
ไอ้ดัน
อืม
กันบ่อันนี้เอาลงอีก
บ่รู้เพิ่นบอกผมจังซั่น
ก็เพิ่นบอกแล้วดิ
ว่าจะเอาให้เต็มเลยเด้
เต็มข้างหลัง
มองเราทุบบ้านเด้
ถ้าเต็มก็ไปเอาพุ่นเลยเนาะงานง่ายก่อนแล้วเนาะ
ทุบห้องน้ำบ่เหรอ
เอาหมองได้ใกล้ๆกันไหมจัดลำหมองใกล้ๆกัน
ร้านค้า
ถอยจากถอยจากเราหมองนั้นง่ายกว่า
สาวหลายของนั่นละ
หมองไหนยากก็ไปก่อน
หมองการฆ่า
เออ
หาสมองผู้สาว
มองได้ยากๆไอ้เล่นให้เท่ผู้เดียวก็ได้
นั่งเฝ้าไว้แล้วนั่งเฝ้าไว้มือดิ ผมทีอย่างเดียวผมเฝ้า
เนาะ เดี๋ยวให้ขั้นขาวขั้นน้ำเงินไปมองยากๆ
อืม
พูดเหมือนน้อยใจเลย
มาแรงพาไป
ซูบี
บ่
ไปน้ำเนี้ย
ของเต็มรถนี่
ไปน้ำเนี้ย
สิพาไปอันล่างหัวเทียน
ไปน้ำเนี้ย ไปน้ำเนี้ย
ไปน้ำแน่ ไปใส่บ่ได้ไปนอน
ไปน้ำเนี้ย
มั่นใจว่า
มั่นใจ
ยังบ่จะปาก
เอ้ย
นอนบ้านเลี้ยงนอนกันนี่
โอ้ยบาท
แต่ยังว่านอนบ่นอนบ่
นอนบ่พวนกับบ่นอนแล้ว
ซื้อเบียร์มานั่งกินที่นี่เลยเอา
เออ
ที่เลยไหม
มีเงินกัน
จัดหนักจัดเต็มเลยไหม
มีเงินกันทุกคน
อันเขาเอิ้นว่า เขาหลักฐานบ่อยู่นะ
กินข้าวกันแล้วป่ะนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
กดน้อยก็ ไปแล้วกดน้อยแล้ว
ไปยังปะ สูงๆต่ำๆยังไงปะ ขาดนะ ขาดจะหมดอีกแล้ว
มันบ่11จังเดียวเลย สูงๆต่ำ
โอ้ เร็ว
กินเรียบเลย
ใกล้งานปากบ่แห่งปัญหาหลายเลย
แว่นตานี่เปลี่ยนกันวะเนี่ยอยากได้แว่นนี้พี่นะ อยากได้แว่นแบบนี้
เอามาเอาตัวนั้นมาใส่ไหม
วะ
มันน้ำกลนยิงแล้ว
หลายหลายแว่นบ่
ได้ถามเบิ่ง
นี่เด้
เดี๋ยวนี้ก็กินกาแฟส่งเย็นนะ ทีละสองซองเนี่ย
โอ้หมู่น่ะ
บักเซ็กซัดสองซองเลยนะ
แต่ว่าเขาไปขึ้นทางหมู่นั้นเขาจะแล่นทางสะดวกกว่า
ในเซ็กลองเอามาชิมดิมันอร่อยไหม
ทางมันบ่ดีแต่ว่ามันออกไกล
นะ เผื่อจะติดใจอ่ะ ในมุนนะ อยากกินกาแฟแบบไม่ต้องชงน้ำร้อนอะน้ำเย็นอ่ะ
แล่นเกียร์1เกียร์2มันซ่า
มันมีเม็ดเก็บกรุบกับกรุบกับ
ผมจะตีหา
อันนี้ก็เฮ็ดตามเขา อันนี้ก็เฮ็ดตามเขา
กินแต่
เวลาเทดิน
เช้าแล้ว
ดึงไว้เซยเนาะ
เออ
มื้อเช้า
มาที่
คนอุตส่าห์เอาขวดไปแล้วเอาไปเผาทิ้งกัน
ดึงรถเซยเนาะ
ดึงครับ
มันเปียก
เปียก
เออมัน
ลืมบอก
มันก็ติดหน้าอกเลยเด้
เห็นเขาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำ
ดึงไปด้วย
เป็นจังไดเก็บงานมาผ่านเจ้าของเขาด่าเฮ็ดจังไดฮะ
ว่ามันบ่คือ
ฮะ
มันบ่คือว่า
เอา
บ่คือเจ้าบ่ทันเอกเบิ่งว่าซี่แหละ
อ้าว
เดี๋ยว
แล้วอยู่หม่องปลายางคือดันคืออยู่
คืออยู่
มันคือบ่ผ่านวะ
อันนี้ก็หน้า
เออ
อันนี้ก็หน้า
เออ
พี่คู่เรื่องพี่
ผสมกันนะ
แล้วเขาเฮ็ดจังไดให้มัน
เพราะว่า
บาดดันดินทรายไปผสมไอ้ดินเหนียวเด้อบาดเด้อ
ฮะ
เอาดันดินทรายไปผสมดินเหนียวเด้อ
กันสีใต้ผสมดินเหนียวอ๋อมันจะเดาสิเหรอ
ทางนะ บ่มัน
เข้าใจดอก
มันหนืด
อืม
มันเหนียว
แล้วมันปีดออกข้าง
เออมันเตะออกผสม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 ไอ้คลุกๆกันไป
มันแข็ง
มันฝุ่น
หน้าอกก็ ไถสองข้างแล้วมั้งไถฝั่งนี้ฝั่งนี้
เหยียบเป็นเหยียด ไอ้ตัวที่มัน ปลายางนั่นไถออกมาทางนี้เลย เอาให้มันมาเปิดข้างเดียวเพราะมันแข็งข้างนึง อ่อนข้างนึง
ไถ ไถโคก
มาไว้ฟังนี้ฟังที่มันฟังปลาอย่างเขาปลามัน ก็ต้อง
โอ้มัน แรงไป
เคาน์เตอร์เซอร์วิส
พูน
ไปใส่หัวรถ
พูน
เส้นกินนี่แหละ
พูน
ไปผู้เดียว
มาส่วนออกบ้านไปนำบ่ มันจะห้องไห้นำดิ
โอ้ยรถไถข่อยก็มี
เอ้ย
ที่รถไถไปโกโก้เลย
ไปจ่ายงวดรถก่อนเดี๋ยวมันสิเบิด
เอาไปย่ำใดเยอะ
ไปยังไงกันเลยตัว
เดี๋ยว
ไปปืนโทนำ
เอาละ เขาคือติดลบบ่เรื่องนี่
เอาไหนจิติดลม เบิ่งส่งน่ะสิเอาไปกินเบิดก่อนเหรอครับ
สามคันนี่ติดลบแน่ๆเลย
บ่ติดดอก เบิดมือละหมื่นหมดเนาะ
มองนั่นเลย20เที่ยวติไง
ไป
มอง
ก็
ฮอดมืออื่นวะพ่อใหญ่ ดิน
แล้วมองได้อีกไปมองได้อีก
นี่แล้วลุงของจริง 30เที่ยวมันจะเข้าได้
30เที่ยวของเขายากติ
ไว้ทางป่าหญ้า
มันต้องยับไปอีก
ป้าหญ้า ป้าหญ้า
นาลา
เขาปลูกหญ้าบ่
มองญี่ปุ่นพูดไว้เห็นบ่ ผมเอามือไปโคก
เขาปลูกหญ้ากับบักบาดไปเคี้ยวๆบ่ได้ติ
เพราะว่า
เติม
เขาไม่อยากเอาหญ้าเขาออกเขาก็มีแรงลงเดียว
มองที่ว่าน้ำไหลลงเลย
รถกระจอดข้างจอดรอก่อน
อุ้มน้ำบ่ว่า
มองใด
ปลาหญ้าเขา
เยอะพี่หน่อยเพราะว่ามันจะได้ตรงกันนะ
ใส่หมด
เพราะว่าผมเปิดแต่ทั้งหมดมันกว้างกว่าหน่อย
ตรงข้ามบ้านนี้หมดนี่
ข้างหลัง
เข้าบ้านนี้หมดเลยนี่
อยากกินเอ็มรอยนะ
สบัด โอเคอยากกินเอ็มลอยอย่าลืมนะ
พี่หน่อยไม่ขู่หน่อยไม่พี่
นี่จะส่งเสียเลยเนี่ย
ได้อยู่
โอ้โห
แห้งว่ะ
ตัดกำลังผู้ต่อสู้ก่อน
เบาๆเดี๋ยวมันเส้นเข้ม
โอ้ยมันมีคนหนวดไหนเอ๊ะก็เกียกเกียก
เส้นดึงบ่
เอาเขาลงล่างบ่
ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบ่ เส้นมัน
มันดีดมันดีดมันงึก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 
ลั่นรวด
จักมิ่นบ่หูมักคักวะ
อู้จักบ่ได้ถอดสาม
ได้รอดเบิ่งมันเหม็นเลยเนี่ย
ใช่ไหม
มันต้องขุด
ใส่เบิ่งหูเบิ่ง
ไม่คูณจะไม่เปลี่ยน
เขาวางแผนเขาทำแบบนี้
ใส่อิหยังระเบิดเนี่ย
เขาจะให้เปิด
ขยายเอา
ขยายจังไดเนี่ย
ที่แรกก็จ้องหน่อย
ทีมงานเนี่ย
เออเราขยาย
มันเริ่มขยายแล้วมันยานออกมา
มันยืดออกอีก
อันนี้มันจะหดเขาขึ้นมานี่
หดอยู่บ่บ่หดดื้อเฮ็ดจังไดให้มันหด
หูใหญ่ปานนี้มันสิหดเขาจะบอก
รีแพ้ไง
ตัดเด้
ไปรีแพ้
ตัดพี่
เขาแบบนั้น
มันหนีบเขาขึ้น
ว่าที่แรกเขาก็จ่อหูหน่อยแหละ
ใส่
เขาใส่ตุ่มหูมันตุ่มหูหมู
เอา เอาอันนี้เด้มาใส่ได้บ่
มันนี่มันยืด
ไอ้ติงติงเอาติงหูหมูไหม
ยืดปุ๊บวันนี้ก็ขยายออกไปเรื่อยอันนี้เบอร์32เลยนี่
เห็น
ปาด
30 31
เนตร
ปลาคาบูบ่
30บ่
ปากคาบูล่ะ
จะเอาปากคาบูมาใส่มานี่
ที่กลับบ้านเลย
ปากสามสองสามนิ้ว
จังหน่อยกับทอ PVC เลยเนาะ
โอ้สำนีเลย
อยู่สิเลยเลย
ฮะ
ว่าเท่วะฮะ
ทีนี้
มันเลย
เห็นบอกไฟหลังบอกจังหน่อยบอก
ลงซ้ายลงขวาลงซ้ายลงขวาลงซ้าย
32 3
เท่ขนาดวะ
เอ๊ะ
ดิ้น
ข่อย
เท่กันละ
บ่ได้เด้นี่
อันข่อยสิเฮ็ดจังซี่แหละแต่ข่อยสิเอาไอ้หูงัวไหม
แค่ ดำดินลงแค่สองเที่ยวก็ได้แล้ว
มาใส่ยาวๆเสีย
แฮงยืดเร็วมันหนัก
แค่ไปบ่ให้
บ่
มันหนักแล้วมันยืดเร็ว
เฮ็ดเลย ตามนี้
อ๋อมันหนักมันยืดเร็วบ่
ที่แรกผมก็ใส่หอยแบบนี้
ปึ๊บเอายางรถมาเลยเนาะที่ต่อไปเนาะ
เอ้า
ยางรถกับขางนะ
คนที่เขาเป็นแรงน้ำเที่ยวกับสู่ครับ
หูหมามันคือตั้งวะ
ผมก็ตั้งเลยนะ
บ่หูงัวมันขึ้นลงวะบางโตหูควายมันตั้งเด้ เอ้าหูงัวหูงัวกับหูควายคือบ่คือกันวะ หูไหม หูควายนี่ตั้งเด้ หูงัวนี่ลงเด้
คันเป็นหูหมีนี่
เนี่ยนะ
แหม
เออมันวนมันมึงนี่ละ
หูหมีบ่ หู ว่า อันนี้มันคืนกระหืด
กระหือกระหอก
กระหอบกระหืดกระหาย
วานนี่แซมเป็นลิ้นอยู่ซาเด้อ